สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาประมวลนะคะหวยโค้งสุดท้ายของเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะต่างๆเนาะในหวยรัฐบาลนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับนะคะงวดนี้แม่จำเนียนนะคะแม่จำเนียนจะมี2ใบนะ แม่จำเนียนจะมี2ใบนะแม่จำเนียนนะคะแม่จำเนียนก็มี นะคะแม่จำเนียนมี2ใบนะคะ มีตัวนี้นะคะให้มา08นะคะ0 90 69 19 04 68 61 11 97 71นะคะส่วนใบที่2นะคะ ของแม่จำเนียนนะคะใบที่2ก็จะเป็น29นะคะ6 5 8 9 7 9 9 5 8 5 1 8 2 5 1 9แล้วก็08นะคะ ตัวที่ชนกันเนาะของแม่จำเนียนก็จะมี08นะคะ08มี90ไม่มี69 19นะคะ19ที่ชนกันของแม่จำเนียนนะ แล้วก็68 61 11 97นะคะ97 79นะคะของแม่จำเนียน นะคะประมาณนี้นะคะของแม่จำเนียนนะคะส่วนนะคะของเจ๊ฟองเบียร์ให้9นะคะให้เน้น9นะคะให้เน้น9มี94 95 96นะคะเม็ดเดียวคือ91นะคะ791ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น19เนาะ19 19แล้วก็ เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้19นะคะ แสดงว่า19มาแรงนะในส่วนของ3ใบนี้นะคะอ่ะต่อกันเลยนะคะสำหรับเลขประมูลนะคะให้789นะคะส่วนตัวสูตรนี้นะคะตัวสูตรของหนุ่มเมืองราชนะคะก็ให้0นะคะให้0กับ9เหมือนกันนะคะ ก็จะมี01 00 01 02 03 04 90 91นะ91มาอีกละ92 93 94นะคะในส่วนของ หนุ่มเมืองพลนะคะส่วนนะคะ ส่วน เจ๊รวยนะคะ ให้74 77 79 73ตัวนี้น่าจะเป็น39นะถ้าไม่ผิด39 นะคะ อ่ะดูต่อนะคะสำหรับนะคะ หนุ่มบรบือนะคะ คุณหนุ่มบรบือให้70 71เน้น7นะคะแล้วก็72 79 78แล้วก็77นะคะส่วนของคุณแมงปอนะคะแมงปอก็ ให้มา3ตัวก็คือ350 940 840 538 528ตัวนี้แอดชอบ เนี่ย528นะ ตามหวย ลาวเนาะ แล้วก็53 9715นะคะส่วน2ตัวก็ให้50 40 30 39 25 15 28 38 39ของคุณหนุ่มของคุณแมงปอนี้จะเน้นเป็น5เนาะเนี่ย5ชนกับแอดนะ5ถ้ามี5ก็มี50 53 52 51นะ ที่ชอบนะคะส่วนนะคะ ส่วนของคุณตาต้านะคะคุณตาต้าให้เน้น7นะคะหวยรัฐบาลงวดนี้นะคะมี70 73คนนี้ก็ติดตาม แกได้นะใน Facebook ของอาจารย์ตาต้าเลยนะ แกให้เข้าดีนะงวดนี้ก็ให้7นะคะ70 73 76 72 74 78นะคะ เอาตามต่อนะคะสำหรับนะคะ สำหรับเสือตกถังให้1กับ9อีกแล้วนะคะ1กับ19นี่มาแรงมากเลยนะ19เสือตกถังนะคะ19 62 95 1 2 1 6เนี่ยมา91 92 51 21 59 56 29นะคะส่วนเลขประมูลนะคะ อ่ะคุณยาย กระซบนะคะให้0 3 0 4 0นะคะ40นี่ก็มาแรงนะเห็นหลายเจ้าละให้นะ แล้วก็ ส่วนของคุณเหนือเมฆนะคะให้29เม็ดเดียวเลยนะคะ ตามต่อนะคะของคุณประชุมทองนะคะให้20 21 24 25 25มาอีกแล้วนะคะ30 31 34 35นะคะในส่วนของ เจ๊ฟองเบียร์มี2ใบ ก็ถูกละเจ๊ฟองเบียร์ให้9นะให้เน้น9ถูกละ นะคะให้เน้น9งวดนี้นะคะส่วนตัวสูตรนี้นะคะสูตรนี้มี 47 45 95แล้วก็97เนาะ95นี้สวยนะคะ ส่วนนะคะของ ป้าจัดให้นะคะส่วนของป้าจัดให้ นะคะให้1นะคะเน้น1 19อีกแล้วจ้า แล้วก็คุณหญิงงามใจนะคะ หญิงงามใจนี่จะมีสองโพยไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมนะคะ ก็เน้นเป็น5ไปแล้วกันนะคะ ก็75เนาะ แล้วก็เน้นตัว5อ่ะเน้น5ไปแล้วกัน งวดนี้สรุปเลยแล้วกันนะคะ ทุกสำนักนะคะ ทุกสำนักเลยนะคะ จะเน้นไปที่19นะคะ แล้วก็5ของแอดเนาะตามสูตรที่ใครติดตามอยู่นะคะ ถ้า5ก็จะมี5ที่สรุปมาแล้วนะ ก็จะมี25 15เนาะ ที่มาแรงๆ แล้วก็59 3เลขนี้ที่มาแรงนะคะ โอเค ก็ไปติดตามกันได้นะ อันนี้แอดเอามาสรุปให้นะสำหรับนะคะ ประมวลโค้งสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ดูให้จบนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ